สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับว่าเป็นวันจักรีครับซึ่งทั่วประเทศได้จัดพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้จัดพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันมหาจักรีบรมราชวงศ์โดยมีนายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีพร้อมนำเหล่าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจมูลนิธิองค์กรภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าถวายพานพุ่มดอกไม้สดพระบรมราชานุสาวรีย์และประกอบพิธีสงฆ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับส่วนที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเนื่องในวันจักรีโดยมีข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมถวายราชสักการะอย่างพร้อมเพรียงกันด้านนายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจัดงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพร้อมถวายเครื่องราชสักการะถวายพานพุ่มดอกไม้สดกล่าวถวายอาอาศิรวาทราชสดุดีพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาติไทยครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชข้าราชการพ่อค้าประชาชนและองค์กรต่างๆร่วมประกอบพิธีระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อแผ่นดินไทยที่ศาลาประชาคมโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับนับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อย ยี่สิบห้า ทรงสถาปนาความมั่นคงให้แก่ชาติไทยทรงสร้างกรุงเทพมหานครทรงจัดระเบียบการปกครองบ้านเมืองทำให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขเรื่อยมานะครับ ตอนนี้ครับก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับแต่ชลประทานจังหวัดอ่างทองก็ได้มีการประกาศชัดเลยแหละครับว่าปีนี้ไม่มีน้ำเล่นสงกรานต์ในคลองริมถนนข้าวสุกขณะที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มคึกคักนะครับร้านจำหน่ายปืนฉีดน้ำเนี่ยขายดีกันเลยทีเดียวครับ ปืนฉีดน้ำสีสันสดใสลวดลายการ์ตูนซึ่งมีขนาดต่างๆถูกนำมาวางจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้หาซื้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยร้านค้าจำหน่ายปลีกและส่งที่เชียงใหม่ก็เริ่มคึกคักครับพ่อค้าแม่ค้าเขามั่นใจว่าปีนี้สงกรานต์จะคึกคักมากกว่าทุกปีโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยมีเป็นจำนวนมากจากการลงพื้นที่สำรวจร้านค้าขายปืนฉีดน้ำที่ตลาดวโรรสตลาดต้นลำไยก็พบครับว่าปืนฉีดน้ำส่วนใหญ่ที่ร้านค้านำมาขายนั้นเป็นปืนฉีดน้ำตัวการ์ตูนชื่อดังและก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์มีกระเป๋าสะพายหลังไว้บรรจุน้ำด้านหลังเป็นสินค้าที่ถือว่าขายดีเป็นพิเศษก็มีราคาตั้งแต่สิบ บาทเรื่อยไปจนถึงห้าร้อยบาทคาดว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนี้จะขายดีมากขึ้นเป็นพิเศษครับ ส่วนชาวจังหวัดปัตตานีเขาก็ร่วมรดน้ำขอพรให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่บริเวณวัดอรัญวาสิการามตำบลทุ่งพลาอำเภอโคกโพโดยมีนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดงานวันผู้สูงอายุครั้งที่ ยี่สิบสาม เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามให้ลูกหลานได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณและความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานด้วยครับขณะที่คลองชลประทานเรียบถนนข้าวสุกจังหวัดอ่างทองน้ำในคลองเนี่ยแห้งขอดมีเพียงน้ำขังจากฝนที่ตกลงมาเท่านั้นโดยประชาชนเขาก็ต่างกังวลครับว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ที่บริเวณถนนข้าวสุกจะไม่คึกคักเนื่องจากคลองไม่มีน้ำให้เล่นด้านนายปรีชาพันวาหัวหน้าสำนักงานชลประทานจังหวัดอ่างทองเขาเปิดเผยว่าปีนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ในคลองต่างๆยังไม่สามารถเปิดน้ำไปสู่คลองชลประทานได้เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมีไม่เพียงพอครับ จากเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการแสดงแบบวัฒนธรรมครับนั่นก็คือเซิ้งแหย่ไข่มดแดงของชาวจังหวัดสุรินทร์กันบ้างครับที่เขามีการอธิบายขั้นตอนการแหย่ไข่มดแดงพร้อมกับเสียงดนตรีสนุกสนานและก็ถือเป็นการอนุรักษ์อาชีพของชาวอีสานอย่างหนึ่งด้วยล่ะครับ แม่จังหวะดนตรีนี่มันม่วนอกม่วนใจสนุกสนานจริงๆครับสำหรับเซิ้งแหย่ไข่มดแดงของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เขาก็เป็นการสื่อให้เห็นนะครับว่าอาหารอีสานส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากธรรมชาติทั้งที่เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆนับได้ว่าชาวอีสานนะครับเป็นนักกินผู้หนึ่งเลยทีเดียวครับซึ่งไข่มดแดงก็เป็นอาหารประจำถิ่นอีสานสามารถนำมาขายจนกลายเป็นอาชีพแหย่ไข่มดแดงสร้างรายได้ดีในช่วงหน้าแล้งแบบนี้แหละครับการแสดงเซิ้งแหย่ไข่มดแดงนะครับจะเป็นการแสดงขั้นตอนการแหย่ไข่มดแดงโดยละเอียดถือว่าเป็นการอนุรักษ์อาชีพของชาวอีสานอย่างหนึ่งด้วยโดยผู้เซิ้งเนี่ยฝ่ายชายเขาจะนุ่งกางเกงขาก๊วยเสื้อคอกลมแขนสั้นมีผ้าขาวม้านะครับนำมาคาดเอวแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะด้วยส่วนฝ่ายหญิงจะสวมเสื้อแขนกระบอกสามส่วนคอกลมห่มสบายนุ่งผ้าสิ้นมัดหมี่สั้นแค่เข่าครับเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการฟ้อนก็จะใช้ดนตรีพื้นเมืองอีสานลายเซิงส่วนอุปกรณ์การแสดงก็มีครุใส่น้ำตะกร้าผูกปลายไม้ยาวผ้าสำหรับกวนมดแดงครับ ปิดท้ายในช่วงนี้ครับเราจะไปติดตามการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างนางสาวปวีรวีอินนุพัฒน์ข้าราชการประจำกระทรวง ไอ ซี ที ครับที่เขามีความภาคภูมิใจในการเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้จากรายงานครับ
เกียรติของการเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นความประทับใจและภาคภูมิใจที่ผลักดันให้นางสาวปวีรวีอินุพัฒน์ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่รับราชการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจบการศึกษาเป็นเวลานานกว่า สิบสี่ ปี แม้ว่าในช่วงแรกคิดทำงานราชการไปพลางก่อน เพื่อรองานภาคเอกชนอย่างที่ตัวเองอยากทำแต่แล้วสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนความคิดที่ทำให้นางสาวปวีรวีอินุพัฒน์ยึดมั่นในงานราชการต่อไป เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ นอกจากทำให้บิดามารดาภาคภูมิใจแล้วนั้น การเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานเพื่อราษฎรของพระองค์ ยิ่งทำให้รักในงานราชการอย่างจริงใจ
เพราะเราเข้ามาเนี่ยเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเป็นแบบอย่าง ในการที่ดูแลประชาชน เพราะฉะนั้นเราถึงตรงนั้นถึงเป็นตัวอย่างว่าท่านทำงานอย่างหนัก ไปทุกที่ทุกถิ่นธุรกันดารท่านไปถึงหมด เพราะงั้นเราล่ะเราอยู่ตรงนี้ เราสบายกว่าท่านเยอะเลย ไม่ต้องไปออกตากแดดตากลมตากฝนเหมือนกับท่าน เพราะงั้นถึง คิดว่าตั้งใจไว้เลยค่ะว่า จนจะรับราชการแล้วก็รับใช้เบื้องพระยุคลบาทจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ หรือเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยมีตรงไหนที่พอที่จะช่วยได้ ก็ยินดีที่จะ ช่วยอะค่ะ
นางสาวประวีรวีอินุพัฒน์เป็นข้าราชการในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน สำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคิด เพื่อจัดทำเป็นยุทธศาสตร์นำไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน โดยนางสาวปวีรวีอินุพัฒน์ยึดถือความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด และทำอย่างเต็มความสามารถทุกงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และตลอดระยะเวลาการทำงานราชการมา ก็ไม่เคยท้อหรือรู้สึกหมดกำลังใจในการทำงาน ที่บางครั้งจะถูกสังคมบางส่วนให้ร้าย หรือกล่าวหาข้าราชการไปในทางที่ไม่ดีก็ตาม
อย่างที่บอกว่าการเป็นข้าราชการมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งหรือว่าเป็นกลไกหนึ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มที่เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดมาตลอดเวลาเลยค่ะว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์และสุจริต เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนถ้าหากว่าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจะไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองผลงานจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตัวเราเป็นอย่างไร
การเป็นข้าราชการที่ดีที่ประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้า ไม่จำเป็นต้องตามมาด้วยลาภ ยศ หรือตำแหน่งใหญ่โตอะไร ขอเพียงเป็นข้าราชการที่รู้สึกมีความสุข ภาคภูมิใจกับงานที่ทำลงไป ด้วยความถูกต้อง สุจริต ก็ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วเช่นกัน
เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับมูลนิธิเจษฎาเทคนิคมิวเซียม บริษัทไทยศรีประกันภัย จำกัดมหาชน บริษัททิพยประกันชีวิต จำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมจัดสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา และร่วมบริจาคทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวัน ในโครงการกรมประชาสัมพันธ์ต้านภัยแล้ง ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทิไลป้าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุนทรเวช และโรงเรียนเกาะเสดิง จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญร่วมสมทบทุนได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า หก ห้า สาม สาม และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า หก สาม หนึ่ง สอง ลดความแล้งลำบากและขาดแคลนได้ด้วยแรงน้ำใจ
ก่อนเหตุการณ์สะเทือนใจแบบนี้จะเกิดขึ้น จงมีสติ ระแวดระวัง ป้องกันไว้ก่อนจะสายเกินไป เพราะชีวิตไม่ใช่ของเล่น ร่วมเตือนภัยโดยกรมประชาสัมพันธ์และ NBT
กลับมาติดตามห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่สองกันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ เริ่มต้นช่วงแรกของตอนนี้นะครับไปที่จังหวัดชัยภูมิครับที่นั่นเขาได้มีการเปิดถนนสายหม่ำบันทึกสถิติยาวที่สุดในโลกครับสุดยอดของฝากรับสงกรานต์ซึ่งจะมีการบันทึกสถิติโลกกันด้วยนะครับ ชาวบ้านชัยภูมิครับกำลังเร่งทำหม่ำกันยกใหญ่เลยล่ะครับเพื่อเปิดเป็นถนนสายหม่ำบันทึกสถิติยาวที่สุดในโลกสุดยอดของฝากติดอันดับชาวอีสานรับสงกรานต์โดยจะเปิดเป็นลานศูนย์รวมสุดยอดของดีของฝากอันดับโลกเมืองชัยภูมิตลอดช่วงริมถนนสายช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์ทางเชื่อมสายอีสานผ่านจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเชื่อมอีสานตอนล่างและอีสานตอนบนครับหวังว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นการจับจ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองแห่งวัฒนธรรมวิถีไทยและก็อนุรักษ์อาหารพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวไทยอีสานที่มีมาอย่างยาวนานครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการจดบันทึกสถิติการทำหม่ำยาวที่สุดในโลกด้วยความยาวเนี่ยกว่า แปดสิบเก้า เมตรเลยล่ะครับสำหรับหม่ำนะครับนับว่าเป็นภูมิปัญญาอาหารของชาวบ้านที่มีมาช้านานแต่โบราณครับนับหลายร้อยปีซึ่งเป็นวิธีการถนอมอาหารของชาวอีสานที่จะนำเศษเนื้อต่างๆประเภทเนื้อหมูเนื้อวัวมาทำเป็นหม่ำเก็บรักษาไว้บริโภคให้ได้นานมากขึ้นด้วยการนำเนื้อนะครับมาบดผสมตับม้ามเครื่องเทศต่างๆนำไปบรรจุใส่ลำไส้หรือว่ากระเพาะของสัตว์แต่ละชนิดแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งพอหมาดๆก็จะสามารถช่วยเก็บรักษาไว้ประจำครัวเรือนไว้บริโภคได้นานมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่แวะไปที่จังหวัดชัยภูมิก็อย่าลืมครับแวะไปถนนสายหม่ำสุดยอดของดีเมืองชัยภูมิเพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ได้นะครับตลอดช่วงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับ
กำลังหอม
แหมจากเรื่องแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันไปแล้วนะครับช่วงนี้ครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องแนะนำนั่นก็คือระวังเรื่องสภาพอากาศนะครับเพราะว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ครับร้อนจัดอุณหภูมิครับพุ่งสูงทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสประชาชนก็เตือนครับเตือนประชาชนนะครับว่าให้ระวังอันตรายจากโรคลมแดดอาจช็อกถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ คุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยครับว่าอากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยร้อนตับแตกเลยล่ะครับเพราะว่าอุณหภูมิสูงทะลุขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสทำให้ประชาชนนะครับอย่างที่เห็นเลยครับต่างพาบุตรหลานออกไปพักผ่อนตามลำธารน้ำตกต่างๆก็หวังครับว่าจะสามารถคลายความร้อนที่มีอยู่ได้แต่สาธารณสุขจังหวัดเขาก็ได้ออกมาเตือนประชาชนนะครับว่าให้ระวังอันตรายจากโรคลมแดดอาจถึงขั้นช็อกเสียชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานชาวนาและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวพร้อมกับแนะนะครับว่าหลีกเลี่ยงการตากแดดเป็นเวลานานหรือว่าถ้าต้องตากแดดก็ควรจะสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันแสงแดดเพื่อเป็นการลดภาวะเสี่ยงนายแพทย์สมพงษ์จรุงจิตตานุสนครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ออกมาแจ้งเตือนประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานชาวนาที่ทำงานกลางแดดและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันและโรคลมชักให้ระมัดระวังอันตรายจากโรควูบหรือว่าโรคลมแดดที่มักเกิดในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดแบบนี้ซึ่งขณะนี้ครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเสี่ยงทำให้เกิดโรคดังกล่าวได้ง่ายดังนั้นก็ขอเตือนประชาชนหรือว่ากลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ต้องทำงานกลางแดดเป็นเวลานานควรสวมใส่หมวกหรืออุปกรณ์ป้องกันแสงแดดและที่สำคัญนะครับก็ควรที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงโดยการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันและลดภาวะเสี่ยงจากการเกิดโรคดังกล่าวได้ครับ เช่นเคยครับตอนนี้ยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับช่วง สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
นายไฟซอนมักเกอายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดยะลา และนายเวอาลีฟ เวดอยี อายุ สิบเก้า ปี ชาวจังหวัดนราธิวาส สองนักเรียนไทยในเยเมนเดินทางกลับถึงภูมิลำเนาแล้ว หลังเกิดการสู้รบทางรัฐบาลไทย สถานเอกอัครราชทูตณกรุงดามัสกัส ได้ให้การช่วยเหลือจนสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย ที่จังหวัดอุทัยธานีบริเวณถนนสายทับทันอุทัยธานีโรงพยาบาลทับทันได้จัดซ้อมแผนรับอุบัติเหตุหมู่รับเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจำลองเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก มีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วม ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรทับทัน เทศบาลตำบลทับทัน และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี นายพงศธร สัจชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีประชุมแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เน้นสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนผู้ประกอบการกิจการทุกแห่งให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและช่วยเฝ้าระวังไม่ให้มีการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์โดยเด็ดขาดพร้อมจัดชุดปฏิบัติการระดับอำเภอออกตรวจตราจัดระเบียบสังคมในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยจะคุมเข้มทุกจุดในพื้นที่เสี่ยงให้หมดไปจากจังหวัดปทุมธานีภายในหนึ่งเดือน
คุณผู้ชมครับชาวบ้านในตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาตื่นตัวกันมากขึ้นเลยนะครับที่จะช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของขยะซึ่งทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกผักปลอดภัยปลอดสารพิษผู้สื่อข่าวมีรายงานครับ
พื้นที่สำนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่วันนี้ไม่ได้มีเพียงสำนักงานสำหรับการบริหารงานและให้บริการประชาชนเท่านั้นแต่ยังมีแปลงพืชผักสวนครัวที่กำลังงอกงามซึ่งใช้ปุ๋ยอันเกิดจากการหมักเศษไม้ใบไม้ขยะในชุมชนด้วย เทศบาลตำบลท่าศาลากำลังเร่งแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมโดยให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนำขยะที่ย่อยสลายได้จากทั้งห้าหมู่บ้านมาทำเป็นปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองตามคำแนะนำของนักวิชาการมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นโครงการนำร่อง ผลที่ได้ก็คือช่วยลดขยะในชุมชนและยังลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะในแต่ละวันได้ปุ๋ยหมักใช้ปลูกผักให้ปลอดภัยจากสารพิษ ที่สำคัญก็คือเป็นตัวอย่างแก่คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
อย่างที่นโยบายที่เปิ้นว่าหลักการจัดการขยะที่ดีนะเจ้ามีอย่างพ่อง สโลแกนตรงไหนเจ้ากินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตัวเนี้ยก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้มี กระบวนการมีส่วนร่วมในการทำตรงนี้เจ้า
ซึ่งผลจากการดำเนินการดังกล่าวยังสามารถเป็นตัวอย่างแก่ชุมชนพื้นที่นอกเขตเทศบาลตำบลท่าศาลาด้วย
ใบไม้มีเยอะน่ะเห็นแล้วถูกใจได้จะไปทำที่บ้านตัวเองที่สนามตัวเองน่ะ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
ปัจจุบันในเขตเทศบาลตำบลท่าศาลามีปริมาณขยะที่ถูกทิ้งจากพื้นที่บ้านเรือนวันละนับสิบตันหากไม่รีบแก้ไขก็จะเพิ่มเป็นยี่สิบตันในอีกไม่ช้าซึ่งการรณรงค์ให้ประชาชนได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเช่นใช้หมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์นี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ได้ผลดีโดยปัจจุบันประชาชนในหลายชุมชนหรือกว่าร้อยละสามสิบของทั้งหมดมีความตื่นตัวกันมากรวมทั้งโรงเรียนในพื้นที่ซึ่งได้ฝึกให้นักเรียนได้คัดแยกขยะและทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์จนได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้ว
ในพื้นที่บ้านของท่านถึงแม้มีพื้นที่จำกัดเราก็สามารถ บริหารจัดการเรื่องขยะที่ต้องเป็นภาระของเทศบาลเป็นภาระของท้องถิ่นโดยเม็ดเงินเหล่านั้นเป็นเม็ดเงินจากเงินภาษีของประชาชนของเราทุกคนในตำบลท่าศาลา วันนี้ถ้าเราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ขยะนะครับแทนที่จะทิ้งทั้งหมดขยะเหล่านั้นก็จะมีค่าแล้วก็ จะกลับมาเป็น ปุ๋ยที่ดีนะครับเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของตัวเราเองรวมทั้งสิ่งแวดล้อมของตำบลท่าศาลาของเราดีขึ้นครับผม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับก็เข้ามาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันนะครับหรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังได้ที่นี่เช่นกันครับ และในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยบรรยากาศครับของชาวจังหวัดนครปฐมที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ให้ประชาชนครับได้ส่งน้ำสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหน่วยงานราชการเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากครับส่วนในวันนี้ผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อนสวัสดีครับ
เข้าร่วมพิธีร่วมสรงน้ำ